มามาเบิ่งรถมือสองน้ำแน่พี่น้องเนาะอ่าเสื้อหลักผ้าเบิ่งรถมือรถมือหนึ่งเบิ่งรถไม่หลายมือแล้วนะครับ ลูกค้าอาจจะสอบถามเขามา อาจจะติดตามเขามาหลายหลายคนแล้วนะครับผมเนาะ แอล สี่สิบ ครับเสื้อหลักอัปเดตนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ยางหลังเดิมๆอ่าตัวนี้เป็นรถปีหกห้านะครับ สองพัน ชั่วโมงนะครับผมพี่น้องอ่ารถปีหกห้า สองพัน ชั่วโมง ราคาเงินสด จัก สี่แสนสามหมื่น นะครับพร้อมใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับผม ดาวสี่หมื่นห้าพี่น้อง นะครับผ่อนงวดน้อยกับเดือนละ สองพัน งวดใหญ่กับประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมอ่างวดใหญ่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับหรือว่าอยากผ่อนปีละสองเทือนะครับผมงวดน้อยเดือนละพันนะครับผม งวดใหญ่กับประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ หรือว่าอยากผ่อนเป็นรายเดือน นะครับ รายเดือนก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับผมเออหรือว่าอยากให้เซลล์รักผ้าเบิ่งรถรุ่นใดนะครับผ้าเบิ่งคันใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผม เออคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสามสิบสองแรงนะครับ สามสิบสองแรง นะครับ นี่หรือว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ๆนะครับ เอ็ม เก้าแปด นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าห้า ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้พูดคุยกันได้สอบถามได้นะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นเล็กๆนะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้เซลลักพามาอัปเดตสี่สิบแรงนะครับ ถ้าไม่พลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลูกค้าท่านใดสะดวกสิเข้ามาช่วงเทศกาลนะครับผมก็อย่าลืมโทรนัดเซลล์ล่วงหน้าได้นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เซลล์ขอตัวลาไปก่อนกลับบ้านก่อนนะครับผมสวัสดีครับ